ขี่ได้ยังไงอ่ะ
ขี่ไปเลยตักหักแล้วก็ขึ้นเลย
อ๋อ ล้อออกแล้ว
ปึ๊บ ปั่นขึ้นปึ๊บ
โอ้โหโอ้โห ครับ โอ้โห
เลี้ยวเลี้ยว
เมื่อกี้เปิดได้อยู่นะ
เฮ้ยเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวก็ได้ ไปเร็ว
ขาก็ยาวว่าซั่นยังสิย้านอยู่
ปั่นไป ป้าไม่จับแล้วนะค่อยๆขี่นะปึ๊บปั่นไปกลับไปกลับมาด้วยนะไปขึ้นเลยขึ้น ปึ๊บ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  ขึ้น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 มาเลยตรงตรง นั่นแหละแล้ว
โอ้โห เก่งมากเลย โค้งไปเลย โค้งไปเลย ไปบ้านแม่ไพเลย
อยู่โค้งได้อีกแล้วแหละ
ไปบ้านแม่ไพเลย
ดูรถด้วยไปแห้งตรง ตรงมาเลยไปเลยไปเลยให้ติ้งเลย โอ้ยไอ้ออดในบ้านได้ปะ
อย่าเข้ากอหญ้าสิลูก
ไปตรงๆมองข้างหน้านั่นน่ะ
มองข้างหน้ามองถนน
เห็นแน่นเออ
อย่ามองเท้า
ไปบ้านไปบ้านเติ้ลเลยไปบ้านเพชรไทยเลยไป ที่บ้านเพชรไทยเลย ตรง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  เออยิงแรงพันเร็ว